อัตนาโจทยตานัง แปลตรงตัวก็คือ จงเตือนตนของตนให้พ้นผิดเสีย เราไม่ชอบให้คนอื่นทำอะไรกับเรา เราก็อย่าไปทำสิ่งเหล่านั้นกับคนอื่น เช่นเราจะไม่ไป ล่วงเกินทำร้ายทำลาย ชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นเขา เราไม่ชอบที่จะให้ใครมาพูดใส่ร้าย มาพูดชั่ว มาพูดสิ่งที่ไม่เรียบร้อยแก่เราเราก็ไม่ชอบ แล้วเราก็ไม่ชอบ ในการที่เห็นคน ขาดสติสัมปชัญญะเนี่ยเราไม่ชอบ นั้นเมื่อเราไม่ชอบเราอย่าทำ สิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วเราไม่ชอบอย่าทำ จึง เอาใจใส่คำว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนพิจารณาตนตักเตือนตนแก้ไขตนเสีย ส่วนที่เราควรจะเอามาเติมเข้าไปไว้เนี่ยเขาเรียกว่าเราต้องอาศัย คุณธรรม ที่ก่อให้เกิดคำว่านำเราไปสู่ความสำเร็จได้ ภาษาที่ง่ายๆก็คือเราต้องรักษาหน้า รักษาตาเราให้ดีนะ คนเนี่ยมีหน้า ที่หน้าของคนที่น่าสนใจเนี่ย หลวงพ่อปัญญาแนะไว้ให้สามหน้า หนึ่งหน้าตาคือหน้านอก สองหน้าในคือดวงใจ สามหน้าที่คือสิ่งที่ต้องมีไว้คู่ชีวิตเรา นั้นเรารักตัวเองต้องอย่าลืมนะ เตือนตัวเองเสมอว่าหน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ